แล้วอายก็ลืมไหล เอาไว้ ต้นคอยในบ่นอคนดีสัญญาหน้าผู้นางเอาสีมุกดาละมามุนีกะมาถอนคำเดิมอีสายลมตะละลีตะละลีวันวีวี มาแล้วแม่นอ ไอ้มาตอนใจนั่งลงไอ้มาตอนใจนั่งลงต้องต้องต่อตะละลองต้องต่อยต้องต้องต่อตะละลองต้องต่อยต่อยไอ้ตอนละหัวใจนั่งลงตะลงดินทรายไม่ต้นไหลน้อยสุขหัวใจไอ้นักขาตันลงกระจูงขึ้นเป็นนั่งเฮียงได้ยินเสียงของนางมาให้จะไม้โอ้ขึ้นมาบ้านเมืองมุกดาหารยังรอเด้อ น้องรอ เด้อ
ฟังลำให้ ปทุมมานาหนองเนี่ยแพงผู้วนาถพี่น้องเอ๋ยประกาศโตมือนี้อัคคีหอนอยู่จังไฟ
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
ความสุขจะมีแก่เจ้าน้องลา ปทุมมา
เพคะ
เป็นจังไดแน่เดินทางมาใหม่ในบ่ฮะ
ปทุมมาสุขสำบายดีเพคะเสด็จพี่
ดีแล้วล่ะพี่มีความจริงอย่างหนึ่งสิบอกกับเจ้าสะดอก
เรื่องอันใดเพคะ
นี่คืออาคีซึ่งเป็นมเหสีของพี่เองน้องลา
ฮะเสด็จพี่คือมีเมียแล้ว
อาคีจ๋า
เป็นไปได้จังไหน
เพคะเสด็จพี่
ส่วนนี้ก็คือ ปทุมมา
ปทุมมา
นี่แหละของสวยๆงามๆที่พี่เอามาฝากมาตอน
เสด็จพี่แนวอยากได้แต่แก้วแหวนเงินทองพี่คะ ผู้หญิงน่ะก็อยากได้หรอกพี่คะในเวียงในว่างน่ะว่างในนั่งสาบลาบที่นี่บ่อึดบ่อยากเลย่พี่คะเสด็จพี่เอามายังก่อวะ
ฟังก่อนแน มัน ดีก็แก่แหวนเงินทองอีก
มันดีมองไหนดูเนี่ย
โอ้พี่น่ะตั้งใจว่า
ว่า
เสียมาเป็นมเหสีของพี่อีกคนหนึ่งสำหรับน้องลา
เป็นพ่อเจสี
แมน
เสด็จพี่
<laughs>
เบ้าว่านี่ก่อนคิดนี่เบ้าว่าเนี่ย
เอาคิดก่อนบอกแล้วเนาะ
คิดก็แล้วพอได้ฟังคำเบา
แสดงว่าดีใจ
พวกของนางมาบอกต่อ
สงสัยสิดีใจอยู่ดอก
สิมีเมียมาอยู่ไกลเที่ยวข้างผู้สอง และมาขัดใจอีน้องอยากห้องไล่นี้ไกลๆเออ แล้วพ่อปันไฟเผาสวงให้อีนางในนอนกลุ่มให้อีนางเอ้ย ได้นอนกลุ่มเออ โอ้ย อารมณ์เสีย แม่น้องแม่เสียแม่น้องแม่น้องซอยแล้วแม่
สีเหนือหัวเฮ็ดแบบนี้นะบ่นึกถึงจิตใจเฮสีแม่ตะน้อยเดี่ยวแล้วไหมคะ
นั่นแหละแม่น้องสีเราเฮ็ดจังไหนแม่น้อง
ยอมบ่ได้เด็ดขาดไปค่ะเฮสีแต่ว่าตอนนี้เฮสีต้องเอาน้ำคุณไว้ในน้ำใสไปนอกยอมไปการค่อยหาทางแก่ที่หลังไปคะ
ถูกต้อง เอาสั้นบ่แม่น้อง
แม่อะไรไปคะเฮสี
อาคีอาคี
พี่คะเสด็จพี่
อีปรึกษาอย่างกับน้องปีนะฮะมาโดนแท้
โอ้ยปรึกษากันว่าดีอกดีใจพี่คะเทเสด็จพี่น่ะเสด็จมีเมียใหม่เพิ่มอีกหนึ่งคนสนองพี่คะเสด็จพี่
แม่แล้วไปคะ
อย่าว่าเสด็จพี่น่ะ
ยังดีใจ ไปคะ
โอ้ยยังไหวอยู่บ่พี่คะมันหลายเราได้พี่คะมูยิ่งน่ะ
โอ้ย ขันบอกเรื่องนี้เนี่ยเอามาอีกจักหาจักสิบพี่ก็ยังไหวอยู่
โอ้ย
ปา
เอาละว่าจะไม่เที่ยว
ปาโอ้
โอ้โห
นี่สิ
Stop Stop
อะไร
อย่านางขากล้วยห่างพระเจ้าค่ะ
นั่งแล้วมันทำไม
มันจะหีเบี้ยว
โอ้ย
ว่าไปทั่วที่
เอาว่าไปเถอะโอ้ย
แล้วจะโจดมันทิมแล้วเนี่ย
จุ๊บจะได้ใส่งานได้อยู่ไหม เอาละเสนามาทั้งหลายเอ้ย
ตูด
ครับ
ครับ
โอ้ยนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
1 2 3 4 5 6
มันคนละโต๊ด
โอ้ ย คนละนับเนี่ย
ก็ว่าให้นับเนาะ
เอาเฮาสิแต่งตั้งนี่อาคีขึ้นเป็นมเหสีเอกส่วนน้องปทุมมาคนสวยนี่ให้ขึ้นเป็นมเหสีรองให้พวกเจ้าทุกคนนี่ปฏิบัติรับใส่ปทุมมาเป็นอย่างดีเข้าใจบ่
โอ้ยคนสวย
รับเป็นกล่าวไหมคะพระองค์
พระราช
เสด็จพี่
จ้า
เดี๋ยวน้องปทุมมาเนี่ย เดี๋ยวน้องกับแม่น้องขออาสาดูแลเองเดี๋ยวบอกพี่คะย่ามเสด็จพี่มาอยู่เนี่ยเสด็จพี่มาต้องห่วงสิดูแลเป็นอย่างดีแล้วพี่คะ
แม่แล้วไหมคะพระองค์
ได้ยินฉะนั้นพี่ก็สบายใจแล้วล่ะ
ฮักกันฮักกันพี่คะเสด็จพี่
แค่สั่นปทุมมา ปทุมมา ขึ้นมาข้างบนน้องหลามา
ถ้าจังสันก็ขอเทิดชุนพระมหาหีขึ้นสู่
โอ้ย มึงก็บอกโพดเนาะคันสิไปมาหาพะนะมันก็ยากยากกว่า
เอากับมหากับใหญ่
เอาบ่
สุดยอดของความใหญ่
เบอร์
โอ้โห
เดี๋ยวเอาที่จูไม้ปทุมมาได้แสบตา
เอาไป ใส่สิ
เหงื่อเข้าตาเหงื่อเข้าตา
แสบตา กำลังไปเอาอยู่ยัดใส่จิปปีจิปปีเลยถอด
โอ้ยไอ้ใส่ได้ถอดอยู่
ไม่ยังเดี๋ยวนี้ อุ้ยเบิ้งแต่งโตเนี่ย
ไม่หยัง
นึกว่า แม่เล่าเหรอโลด
บังอะ สิมาแม่เราจังไหนบ่เป็นโสเพณีเลยนี่
เอา
โอ้โห โอ้โห
อะไร
ว้าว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 
นี่อย่างเวอร์
ไม่ยังละมา
ไม่ยังเวอร์
สมฐานะของการเป็นนอนเรือเจ้ากษัตริย์ มีมเหสีทั้งสองพระนางฝ่ายซ้ายฝ่ายขวามือนี้เสียงหูกลับมาแล้วกูเรียนได้สอดแจ้ง
เอาเลย
กูให้มันเป็นจังซั่นละ
พระองค์เอ๋ย
เออ
แต่ว่าพระองค์ขาดอยู่สิ่งหนึ่งอยู่พระเจ้าค่ะ
ขาดยัง
ขาดตัวเจ้าของว่าจะได้มีลูกห้าตายมาหมาหล่อนเห็นจังไหน
โอ้ย
เอามาหาสาวหาแซงกันยังเหนียว
ตาย
คนมันนี่ตายมาหาแซงกันแล้ว
อย่ามาเถียงกับมาดได้บ่เดี๋ยวนี้เหรอ
ฟังมันให้จบผู้หา
เกาโอรสราชธิดามาเป็นสืบนอแท้แล้วแต่ตัวจะกอดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
เข้าใจไหมพระเจ้าค่ะ
เข้าใจ
ทำไม
พระโอรสมันสืบ
ความหมายนี่มันอยากให้พระมเหสีนี่มีลูกมีเต้าพระเจ้าค่ะ
เอาเลยเอาละเอาละ
โอ้ยบ่มีดอกพี่คะ บางแง่เสด็จพี่ก็ได้ใครอยู่เวียงอยู่ว่างบ่ถามแน่แต่ละมือแต่ละเว้นผู้ใดอีอามาผมข้าวไปหาแลนใหม่อยู่ข้างนอก
โอ้ย ชมนกชมไม้ข้างนอกสะดอก
ทำไมพี่คะ
เฮ้ยเอาละขั้นสันเบอร์เศร้าเนี่ยให้บอกเจ้าสองคนฝ่อเตรียมสิ่งเตรียมของเดี๋ยวพี่สิพาเห็นไปที่สู่ขอบทจากองค์อินนั่นน้องละ
ไปพี่คะเสด็จพี่
นี่ ขันสลาเมียเจ้าของเสียไปผู้อื่นเสื่องเสยอยู่
เฮ้ยมายกขาตามแต่หลอด เฮ้ย ตายโอ้ย
ข้อจังเลยบัดเนี่ย
สิตายไปยังห่วงงามอยู่เนาะ
กลับจากปินไป
กับบรรลุเนาะ
นะ
โอ้ยเสด็จพี่
จ้า
เอาจังสิไม่น้อง
ไปคะเฮสี
มาพวกเราน่ะไปเตรียมสิ่งเตรียมของซะก่อน ไปเลยค่ะท่านผู้ใดขอก่อนผู้นั้นก็มีสิทธิ์ได้ลงก่อนแทนแน่นอน
ไปค่ะ แม่แล้วไปคะเฮสี
เสด็จพี่
จ้า
มือแรกนี่อย่าลืมเด้อ
เป็นอย่างอีก
มันบริพองูเห่าโดดเลย
ง่อย
อย่าลืมเข้าไปปามปามนะพี่คะ
เอา
เดี๋ยวพี่พาไป
งูเห่าตาเดียวนะพี่คะเสด็จพี่
งูเห่า
ไปแบบเต้ยๆเดี๋ยวว่ามือนี้ขึ้นไปตะมวนแท้
พิการที่มันคือมีตาเดียว
เออ งูเห่าพิการอะไรเอาอาจารย์แล้วก็ว่าเต้ยให้ได้สิเขาไปแล้วมีก่อนอยู่แม่ห้วย
ว่า
คนหลายกระดอกมือนี้มวนต้องเต้ยเลยค่ะ โอ้ย
โอ้ยยังมาแบบนี้เนาะ
โอ้ยละน้อง กะซอปีก็เจอ โอ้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 ยนะ ทวดทว
โอ้
เศร้าแน่
ด
ยเศร้าเนี่ยเสีย
มันดังในติ๊กต็อกไหมพี่คะ
อันนั้นดังก็นี่อีก
อันยังอ่ะ
สาพร
สาวพร
เออ
โอ๊ะลองอันผลงานเพลงตัวแฟนนะว่าสั่นสาวพรนะบอก
ตัวแพนอ่ะตัวแพนเบิ่งดู
อุ้ยเขาลองจังซี่
จังไหน
นักร้องนี่ก็ยังมาสู่เด้อนักร้องน่ะ
เอาลอง
เออเอา
ต้นฉบับนั่นน่ะ ตัวแพนว่าจังไหน จึงลอยมาได้ทุกวัน
สอนคน
ในยามเรานั่งข้างกัน ไอ้บอกคน ทั้งบ้านจังได้
โอ้ยเศร้าถอดเถอะ ไป กลับฟิลิปปินส์ไปเลย
เสด็จพี่ เสด็จพี่ อย่าลืมเด้อขอคิวแรกนะมันนี่เด้อ
ไป
ท่านบ่ได้ศูนย์กันคักเลย
โอ้ย
บ่อยากอยู่โดดดอกหมินอีสุดสีสุพู
เสียต้นฉบับปึ๊ด
เฮ้ย เห็นสุดอีแม่แล้วเห็นสุดเสด็จแม่แล้วอยากกินซุปเห็ดกระด้างล่ะ
เป็นอย่าง เอา
เบิ้ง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 อีสุดสีฟ้าย่างไปน้ำกล
มันเป็นอย่างเวอร์
เป็นยัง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 
ปุ้ยเบิ้งข้างๆแล้วคื
คือยังประมาณว่า
อถังแก๊สปิกนิก
อุ้ย พ่อเพคะ
ยัง
แย่แล้วเพคะ
ฮะ
น้องอามาตย์เบอร์โตอู
มันเป็นลูกตัวกู
เป็นยัง
ใส่ลูกอวัยวะ
โอ้ยซื้อไม่ได้ส่งให้ค่ะจะย่ำปะนันเฮ้ย
ไปซะ
มันไข่ไงซื่อๆหรอก
ปฐมมา
จะมาเบิ่งทางหลังคือ
กันสันว่าเดี๋ยวพี่พาเขาไปปรับปรามกันเลยปะ
เพคะเสด็จพี่
เจ้าของรถทะเบียนผอพึ่งน